สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับรายการ Superwinbie on Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Xshot นะฮะ ในด่านดวลเดือดปืนโหดนะครับ
เฮ้ยไม่มีใครไม่รู้แดกหนมอยู่ อ้าวใครเข้ามา
นะฮะ ไม่รู้นะ เอาเหอะ ได้หมดอะนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับบอสนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาดวลเดือดกับบอสสองคนนะฮะ ดูดิว่าใครจะชนะนะฮะ
มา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 
เอ่อกติกาของเราก็คือต้องใช้ เอ เค ไม้นะครับ
อืมไอ้ต้องซื้อก่อน
<laughs> ซื้อซื้อซื้อหมื่นแปดเพื่อเงินอีก
เอพีมีหมื่นสี่ทำไงดี
ฮะหมื่นสี่
อืม
มี
เล่นจบตาหนึ่งก่อนจะได้ เอ เค คาเฟ่พอดีติดคาเฟ่
อ่า อ๋อ งั้นพี่ใช้ เอ เค นี้เลยดีกว่า
โอ้
<laughs> เอา เอ เค ติโอ้ยถามเอา
<laughs>
นะครับถามเอานะฮะ คือว่าเราต้องล็อกอินใหม่อีกทีหนึ่งอ้าว ไม่ไม่
อ้าว
รอด รอด
เรื่องอย่างของก่อนเดี๋ยวให้มันโหลดเสร็จ
โห นานมากเลย
อืมอ๋อจบหมดแล้วห่อหนึ่งมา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 
กินอะไรนะกินมั่ง <laughs> มา คือว่าผมแพ้คิดคู่อยู่แล้วนะ โห บอสเอาไอ้นี่ดิ
อะไร
เอ เค เอ เค <laughs> นั่นไง
เออว่ะมีกล่องคู่รักอยู่ยังไม่ได้เปิดเลยเปิดก็ได้ เอ เค แล้ว
อะไรเนี่ย
<laughs> เป็นเหมือนใจอ่ะ
เดี๋ยวผมใช้ เอ เค ม่วงนะครับ
ไข่พันตัวดิ เอ เค ม่วง
นี่
อุ้ย
ได้ไงอ่ะ <laughs> คิดทองปืนแปดดาวนะครับ
แล้วเออ
นี่ได้ไงอ่ะ ชุดผม
พกดีกว่าปะ
ชุดผมเสี่ยวมากนะ เนื่องจากผมไม่ค่อยเล่นนะเกมนี้ เล่นแม่งสามเกมนะ
พกเปล่า
พกอ่ะได้เอามาดิ มา อุ้ย
เฮ้ย โอ้ เอ
เอ้ยพี่ปรับ
อ
เอฟ พี เอส เท่าไหร่วะเนี่ยสามสิบหรือหกสิบ สามสิบ
ดูดิ
สามสิบสามสิบ
ถ้าคอมแรงมันก็ขึ้นเองอะ
มันขึ้นหกสิบค้างอยู่งั้นนะไม่เป็นไร
แต่ว่ามันไม่แหลกนะ
เย้
อ้าว
สามสองห้าเอาปืนอะไรว่ามาเลย
ได้หมดได้หมด
เอานี่เปล่า เอ็ม พี ไฟว์ เปล่า
ไม่ทันละ
นั่นไงสไนบอล <laughs>
มา เอ วี ไฟ ก็อักดีกว่าอัก อัก อาร์ เอ สองอะ
ไม่ทัน อักไม่ซื้อ อ๋อ อาร์ เอสอง
ไม่มาตอนแรก
เอามาเอามาโอ้โห
แรก
โคตรดีแต่ปืนเนี้ย
นี่ทอนเลย ไม่มีถุงมือละชักโคตรช้าเลยปืน
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
<laughs> อย่างดีดนะ นั่นไง
ที่
เหลือเจ็ด
เลือดเหลือเจ็ดเอง
สไนบอลเลยต่อไปโอ้โห
มา ตึกชิงแล้ว ยังไงเราก็ต้องชนะ
นั่นไง
ไป
<laughs> ปากลับบ้านเลย
<laughs>
โอเคครับเจอกันต่อไป คลิปเทรนเนอร์นะครับ บ๊ายบายครับ